วีโก้เบนซิน 2.7 ครับ
อือหือ
คันนี้ มีตู้คาโก้นะครับให้ลูกค้าเรียบร้อย
ค่ะ อืม
จริงๆผมไม่ได้ให้หรอกครับเจ้าของเดิมติด นะครับเขาใส่คาโก้มาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อยากจะแจ้งราคาเอาแบบเล้าจิตมากๆเลยนะ
อ่าฮะ
198,000 บาท
ว้าว
รถพวกนี้ใช้คำว่ารถใช้งานได้อย่างเต็มปากเต็มคำคันนี้ติดแก๊ส
ค่ะ
LPG หัวฉีดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
นะจ๊ะ
อืม
service ทุกอย่าง เรียบร้อย
ใช่แล้ว
สิ่งมาตรฐานที่เต็นท์เราทำ คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
อะไรคะ
ตัวหม้อต้มของแก๊สนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวกรองของแก๊สนะครับ
อ่าฮะ
ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ
ว้าว
ขอบอกว่าคันนี้อีกอย่างหนึ่งคนเราถามว่าเวลาขับอยู่ในไหนครับ
อยู่ในรถสิคะ
ถูกต้องครับแอร์หนาวๆเลยครับ
ถูกต้อง
เรานั่งมาถ่ายเนี่ยหนาวมาส้ม
<laughs> หนาวมากค่ะตั้งแต่ขึ้นรถเลยอ่ะ
เนอะ โคตรหนาวเลยเนอะ
จริง นี่
เอาละเอาละดูกันให้เรียบร้อยเลขทะเบียนต่างๆเดิมๆไม่เคยย้ายหมวดใดๆทั้งสิ้น นะครับกุญแจสำรองของเจ้าคันนี้ก็ยังอยู่ครบ
ค่ะ ใช่แล้ว
book service ไอตัวสมุดคู่มือต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ครบอยู่ในมือเนี่ยครับถืออยู่ตั้งแต่แรกนาทีแรกเลยครับ
ใช่ค่ะ
ผ่อนได้ไหมส้ม
ผ่อนได้สิคะไม่มีป้ายห้ามนะ
ไม่มีป้ายห้ามก็แปลว่าผ่อนได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ออกรถ 8,800 บาท
ค่ะ
ส่ง 6 ปีแค่เดือนละ 4,200 บาท ส่วนเงินสด 198,000 บาทเอาล่ะไปเริ่มกันจากหน้ารถกันครับป่ะ
ไปค่ะ ก่อนจะไปหน้ารถขอแวะภายในนิดนึงนะคะ
ภายในเนี่ยแวะแป๊บเดียวก็พอรู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
มันเล็กมันคือมันมีแค่2คนอะ
อ่า
นึกออกใช่ป่ะ
ค่ะ
รบกวนน้องแอดมินนะครับ
จ้ะ
ช่วยถ่ายแผงประตู
ได้เลย
ช่วยถ่ายสภาพเบาะช่วยถ่ายสภาพคอนโซลนะจ๊ะ
นี
ให้ลูก่ค้าดูทีเนาะ
ได้ค่ะ นี่นะสภาพแผงประตูยังเลี่ยมๆอยู่เลยค่ะ
เลี่ยมอยู่เลยแล้วก็คันนี้ ตอนที่พี่ซื้อมาฟิล์มเดิมมันเริ่มเก่าเนาะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ารถเขาก็10 ปี
ใช่แล้ว
เนาะ อันนี้เปลี่ยนฟิล์มใหม่นะครับให้ลูกค้าทั้งคันบานหน้าเต็มครับ
อือหือ
คืออยากให้ลูกค้าทุกคนที่ออกรถไปอ่ะแล้วแบบได้ใช้อะไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่ครับ
ค่ะ
นี่คือเป้าประสงค์ของเรา มาเอ้ยมาดูด้านรบกวนหน่อยที
จ้ะ
มาดูด้านคนขับด้วยป่ะ
ป่ะ คราวนี้มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ
เลขไมล์264,000 กว่ากิโล
ใช่แล้ว
นะครับ
นี่นะคะ
รถพวกนี้รถใช้งานครับ นะ
แอร์เย็น
ซึ่งถามว่าใช้งานโหดไหมรถ10 ปีไมล์260,000เฉลี่ยก็กลมๆนะครับง่ายๆครับ
ค่ะ
ปีหนึ่ง20,000 กว่าโลครับพื้นฐานมากๆเลยครับ
สภาพแผงประตูนะคะ
ใช่แล้วครับ
แต่ข้างในแอร์เย็นฉ่ำเลยพี่อ้น
อย่าช้ำดิ
จริง
สวนทางกับอากาศข้างนอกยิ่งนัก
ถูกต้อง
นะครับอ่ะไหนๆจะถ่ายอ่ะส้มถ่ายไป
ได้ค่ะ
นะครับ อ่ะบอกเลยเจ้าของเดิมเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการพิมพ์ รถคันนี้บรรทุกอะไร
กระดาษค่ะ
พวกกระดาษครับ
ใช่แล้ว
ถูกต้องครับรถคันนี้บรรทุกพวกกระดาษครับ
อือหือ
นะพวกสื่อสิ่งพิมพ์อ่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
นะครับเครื่องยนต์เบนซินเสียงเงียบเงียบเลยนะตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่ตลอดเลยนะครับตั้งแต่ต้นคลิปมายังไม่ได้ดับเครื่องเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
นะแก๊สนะครับ LPG
ใช่เลย
เอาล่ะไปเจอกันหน้ารถครับ
พี่อ้นแกะตะเข็บให้ดูที่
ทุกคันเราต้องแกะตะเข็บให้ดูอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
นะครับเอาล่ะกลัวจะลืมใช่ไหม
ใช่
อ่ะดูเลย
ต้องรีบก่อนเลย
ดูเลยดูเลย
นี่นะคะ เดิมๆ
อันนี้ฝั่งขวามือเนาะเห็นกันเนาะ
ใช่แล้วจ้ะ
มาแล้วเดี๋ยวไปฝั่งซ้ายมือแล้วจะได้มาถ่ายห้องเครื่องกันมา
โอเค
เอ้ยป่ะ นี่ครับ
มาค่ะ
แกะให้ดูตะเข็บตัวถังต่างๆนะครับ นะเมื่อกี้ข้างขวาเนาะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
อันนี้ฝั่งซ้ายมือเนาะ
ถูกต้อง
นะจ๊ะ เดี๋ยวคันนี้ตอนที่แกะเปิดตู้คาโก้ขึ้นมาเราจะมีพริตตี้ให้ลูกค้าดูด้วยครับ
เดี๋ยวมาดู <laughs>
ทำไมอ่ะ
พริตตี้นะคะ
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวพริตตี้จะ <laughs> รถคันนี้ปี 2012 นะคะ
ใช่แล้ว
นี่ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน
มา ดูห้องเครื่องกันซึ่งอย่างที่บอกแหมเมื่อกี้เอาหน้าเข้าไปรถเย็นดีจังเลย
ค่ะ
แต่ข้างนอกวันนี้ร้อน
ใช่
มา
เดี๋ยวมาดูกัน ขอดูหน่อยจ้า
อ่ะต้องดูสิเชิญเลย
<laughs> นี่นะคะ
เชิญเลย อ่ะ ถือไว้นิ่งนิ่งมิต้อง
อ่าฮะ
ขยับลูกค้าจะได้เห็นฟังเสียงเครื่องด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
อันนี้ติดเครื่องอยู่นะครับเนี่ยดูฟังเลยอ่ะฟัง
ใช่ค่ะ เสียงนิ่งๆเลย นี่นะ ลูกค้าได้ยินไหมคะ
ได้ยินกดอะไรครับ
กดโอนตังค่ะ <laughs> ไม่ต้องค่ะ
อ๋อไม่ได้กด1กด2หรอ โอเค มา นี่ถ่ายเพลทได้เลย
นะ
วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นใช่ป่ะก็เลย
อืม
เข้ามาถ่ายง่ายหน่อยเนาะ
ใช่แล้ว นี่นะคะ
ใช่ครับ
สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่เลย
ใช่แล้วแล้วก็ที่เมื่อกี้ ตอนต้นคลิปอะครับ
ค่ะ
ที่พี่อ้นพูดว่า คันนี้ service เพิ่งเปลี่ยนเลยนะ
ใช่แล้ว
หม้อต้มกับกรองแก๊สอ่ะส้มมาถ่ายชุดนี้มา
ได้ค่ะ
นี่
นี่นะ
นั่นแหละเพิ่ง service มาใบเสร็จ ยังอยู่ที่เต็นท์อยู่เลยครับ
ใช่เลยค่ะ นี่นะ
เครื่องยนต์เบนซินตัวนี้ถามว่าถ้าไม่ติดแก๊สกินไหมก็กินไม่ได้โหดร้ายอะไร
อ่าฮะ
นะ 2,700 ซีซีมันก็ไม่ได้กินอะไรโหดร้ายหรอกแต่พอเป็นแก๊สมันก็ย่อมเยาขึ้นมาได้อีกเรียกว่าพอสมควรเลยล่ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เนาะ
ใช่แล้ว
นะครับ จากการใช้งานจริงๆเรียวๆโอเคพี่คงไม่ได้ไปบรรทุกกระดาษพี่คงไม่ได้ไปบรรทุกอะไรอะเนาะ
อ่ะ <laughs> ค่ะ
อันนี้พูดถึงเวลาอย่างเวลาเราซื้อรถมาใช่ป่ะเราก็มีการขับทดสอบโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆอะเนาะ
ใช่ อ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่ะคิดง่ายๆกิโลหนึ่งยังไงก็ไม่ข้าม2 บาท
อือหือ
โอเคป่ะพี่จะไม่พูดว่าแบบกิโลละบาทมันต่ำไปเพราะรถมันมีน้ำหนัก
ค่ะ ใช่
เอาเป็นว่ากิโลหนึ่งอะยังไงก็ไม่เกิน2 บาทครับโอเคป่ะ
ใช่แล้วค่ะ โอเค
คิดง่ายๆสมมติกรุงเทพแล้วกันอนุสาวรีย์ชัยเลยง่ายดี
อ่าฮะ
นะอนุสาวรีย์ชัยวิ่งไปบางแสน อย่างน้อยถังนึงอะเหลือเฟือถั
ค่ะ อ่า
งแก๊สอะนะ
ค่ะ
ถังนึงอะเหลือเฟือแล้วคันนี้มันเป็น LPG
โอเค
มีแทบทุกถนนให้เติมครับ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องกังวลครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า no worry
โอเค
เอาล่ะไปดูพริตตี้กันดีกว่าครับ
ไปค่ะ
คันนี้ครับอย่างที่บอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดตั้งนะครับ
ค่ะ
ตู้ cargo box นะของ
ใช่แล้ว
Carry Boy ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ของแท้หมดนะครับ
เปิดเลยไหม
เปิดเลยลูกค้าจะได้เห็นสภาพตู้ครับ
จัดไป
ครับ
โอ้ยสักครู่นะคะ
ระหว่างที่น้องเปิดเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่ายอย่างอื่นด้วยนะ
โอเค
อ่ะส้มเปิดไปก่อนก็ได้
ได้ค่ะ เปิดให้สุดเลย
ค่อยๆถ่ายเลย
ค่ะ
สภาพตู้ใช้คำว่า 90% ได้เลย
ใช่แล้ว
มันก็มีร่องรอยของพาเลทที่ เหมือนกับไหลไปชนอยู่ตรงด้านปลายอะนะ
นี่นะคะ
นิดหน่อย
แถวๆนี้นิดหน่อย
อ่ะพี่อ้นซูมให้ดูเลย
ใช
เขาไม่ได้ด้านปลายเขาเรียกอะไรด้านล่าง
่ อ่ะ
นะครับ
ใช่
ด้านล่างครับนิดหน่อย
นี่นะคะนิดหน่อย
นะ เอาว่าซื้อรถไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ใช่
นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ
หนูต้องขึ้นไปยืนให้ดูไหม
หม้อต้ม อ่ะส้มอยากขึ้นมาอ่ะจัดไป
มา <laughs> บรรทุกของหนักครั้งแรกค่ะ
บรรทุกอุ้ยคันนี้ไม่ได้บรรทุกของหนัก บรรทุกไอ้นี่เลยเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้กระดาษอ่ะสื่อสิ่งพิมพ์มา
<laughs> นี่ กว้างมาก
หรอ
ใช่แขนหนูสั้นมาก ไม่ถึง
ส้มลองยืนดิ
อ่ะ นี่นะคะ ความสูง
2 เมตร 10ครับ
นี่
มาตรฐานทั่วไปเลยครับ2 เมตร 10ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะ อ่ะระหว่างที่พี่เดินทายอ่ะส้มอยู่ไปเลยไม่เป็นไรส้มไม่ต้องลงมาก็ได้
โอเคค่ะ อย่าขังหนูก็พอ
ขังปะ
<laughs> ไม่ขังไม่ขัง
ส้มนอนนี่หรอหรือนอนบ้าน
อย่าขัง
นอนนี่หรือนอนบ้านส้ม
<laughs> สงสารหนูเถอะ
โอเค ตอนนี้นะครับรบกวนน้องแอดมินส้มแจ้งราคาให้ลูกค้าดูอีกทีเงินสดเท่าไหร่จ๊ะ
198,000 บาทเน็ตเน็ตค่ะ
ส่วนเงินผ่อนออกรถ 8,800 บาท
ใช่แล้ว
ผ่อนเดือนละ
4,200 บาท
เสมอกันทุกเดือน
ถูกต้องค่ะ
ระยะเวลา6 ปีครับ
ใช่แล้ว
นะครับ
ค่ะ
เอาละอ่ะให้น้องลงมา
โอเค
แล้วเดี๋ยวส้มปิดโชว์ลูกค้าทีนะเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ
ได้เลย ได้เลยค่ะฮึบ
ทำไมมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ
<laughs> ขาสั้นไปนิดนึง
อันนี้วัยรุ่นทำกินนะครับ
ใช่
ทำเสร็จแล้วก็กินนะครับ
<laughs>
หรือกินก่อนทำครับ
นี่เราต้องปิดข้างนี้ก่อน
โอเค
เราต้องปิดจาก
ลูกค้าดูไว้นะครับ
ด้านขวามือ
นี่คือชีวิตของสุภาพสตรีคนหนึ่งครับ
<laughs>
ที่ใช้คำว่าวัยรุ่นทำกินไม่ได้ครับอันนี้เรากินแล้วค่อยทำครับ
นี่นะคะ
ล็อกยังล็อกยัง
เรียบร้อยค่ะ
ขออนุญาตมา
แน่นหนา
นี่ส้มอ่ะส้ม
จ้ะ นี่มันจะมี ล็อกตรงนี้แล้วก็ข้างบน
ใช่มันเป็นเกลียว
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายเกลียวให้ลูกค้าดูแล้วกันนะ
ได้เลย
เนาะ
นี่นะคะ
ลักษณะส้มสี
นี่
educate ลูกค้าที
ค่ะ
โอเคเลขทะเบียนเดิมๆไม่เคยโอนย้ายหมวดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค จริงๆรถคันนี้รีวิวง่ายเพราะรถมัน เรียกว่าพร้อมใช้ทำมาหากินเลยล่ะ
ใช่เลย
นะครับ
ค่ะ
ฝากเบอร์แอดมินส้มทีครับเบอร์โทร
ได้ค่ะเบอร์โทรแอดมินส้มนะคะ 094-335-7313 ค่ะ
ถ้าจดไม่ทันไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในเนื้อหาให้อยู่แล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนเบอร์โทรพี่อ้นเองครับรบกวนน้องแอดมินส้มช่วยแจ้งช่วยพี่ทำมาหากินที
ได้ค่ะเบอร์พี่อ้นนะคะ081ค่ะ485 0000ค่ะ
เป็นชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาง่ายไหมโอ้มาง่ายไหมส้มเอ้ย
มาตาม Google Map เลยค่ะพิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อยจ้ามาถูกแน่นอน
โอเค
พี่อ้นอย่าลืมบอกลูกค้าเรื่องส่งรถนะ
ไม่ลืมแน่นอนครับ
อืม
ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อผ่อน
ค่ะ
หรือว่าซื้อเงินสดเนาะ
ค่ะ
นะครับเราบริการเต็มที่บริการเท่ากันทุกๆคนเลยเนาะ
ค่ะ
นะ ส่งรถถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ ขออนุญาตย้ำเบอร์ตัวเองอีกที
ค่ะ
081-485-0000 และเบอร์ของน้องแอดมินส้มครับ
094-335-7313 ค่ะ
ปี 2012 ได้ตู้คาโก้ชุดเนี้ย คือคาโก้ชุดเนี้ยถ้าณวันนี้ราคาที่เราขายรถคันนี้ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับตู้คาโก้ตัวนี้สมัยเขาป้ายแดงนะเกือบครึ่งราคารถละ
อ่าฮะ จริง
นะครับ
ค่ะ
198,000 ราคานี้กล้าพูดเลยโคตรถูกเลยกับรถที่สภาพพร้อมใช้แบบนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้กับรถที่พร้อมใช้นะโคตรถูกเลย นะครับ
ค่ะ
ออกรถ 8,800 ส่ง 6 ปีแค่เดือนละ
4,200 บาท
และรถคันนี้ภายในไม่โทรมเลยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเอาล่ะพูดไปก็เท่านั้นดูอีกทีปะ
โอเค หืมแอร์เย็นเย็น
เปิดมานี่จะบอกว่าความเย็นของแอร์อะ เหมือนกับมันบุ๊บมาทักทายเลยเนาะ
จริง
Good morning อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ นี่นะ
เลี่ยมจริงๆภายในคือดูออกเลยว่าไม่โทรมเลย
ใช่แล้วค่ะ อันนี้สภาพแผงประตูนะจ๊ะ
ใช่ส้มเดินวนไปทีปะ
ได้
เดินวนไปถ่ายฝั่งซ้ายนะ
ได้เลย
เดี๋ยวเดินไปเลยเดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูให้
ได้ค่ะ มา
เดินวนไปเลยวนไหนวนซ้ายก็ได้ปะง่ายดี
ได้ได้
ไปเลย
อันนี้สภาพ ดูข้างๆก่อนนะจ๊ะ
เหรอพี่ยืนขวางปะ
อะ
พี่ยืนขวางเหรอ
ไม่ขวาง
เอาเหรอไม่จะได้หลบ
นี่ไงให้ ท่านผู้ชมดูคาโก้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะคะ
เต็นท์เราอะต้องบอกอย่างนี้เราไม่ได้ขายรถกลุ่มนี้เป็นหลัก
ค่ะ
แล้วถามว่าเราไม่ได้ขายกลุ่มรถหมายถึงว่ารถที่เป็นตู้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
พูดอย่างนี้แล้วกันเต็นท์เรามีคันนี้คันเดียวเลยพูดตรงๆเลย
ใช่
นะครับถามว่าไม่ใช่ เต็นท์เราไม่ได้ขายรถกลุ่มนี้เป็นหลักไอ้เรื่องมีมาได้ยังไง
อ่า
โอเคป่ะ
ค่ะ
คือเห็นสภาพมันดีก็เลยซื้อเข้ามา
ใช่
หลักการง่ายๆเลยครับนะ
จริงค่ะ
ครับ
นี่นะ
หลักการง่ายๆเลยของเราหลักๆเล่นรถเก๋งนะครับ Altis Vios Benz อย่างเงี้ย
ใช่แล้ว ค่ะ
นะรถกระบะก็ D-Max ตัวใหม่ Revo อ่ะ Revo ตัวใหม่อยู่แล้วนะครับนึกออกไหมพวกเนี้ย
ค่ะ ใช่แล้ว
วีโก้มีปะป้ายว่ากันไป
อือหือ
นะครับ มา แล้วก็คันอื่นราคาก็อาจจะ
มา
สูงกว่าคันนี้ก็มันก็ตามรุ่นตามปีอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ตามสภาพตามรุ่นตามปีนะครับ
ถูกต้อง
เนี่ยถูกเกือบสุดแล้วมั้ง
อุ้ยสภาพแผงประตูถูก
ใช่ป่ะ
ใช่ถูกเกือบสุด
ถ้าไม่นับพี่เขียวที่ซื้อมาเอาคอนเทนต์น่ะ
ถูกต้อง นี่นะคะ
สุดแล้วเว้ยส้มใช่ป่ะถ้าไม่นับพี่เขียวนะ
ถูกต้อง นี่สภาพเรียบๆจริงๆอ่ะ
ตะขงตะเข็บพี่แกะแล้วนะส้มนะไม่ต้องแกะซ้ำแล้วมั้ง
ใช่ค่ะแกะไปแล้ว
เนอะ ส้มถ่ายสภาพเบาะสภาพแผงประตูให้ลูกค้าดูทีวะ
จ้า นี่นะคะสภาพเบาะ คือยังเรียบ
ใช่ คือรถพวกนี้หายากมากที่ภายในไม่โทรม
กล้อง
ภายในเนี่ยคือตัวฟ้องครับ ว่าใช้งานแบบอะไรยังไงนึกออกไหม
ใช่แล้ว
คือรถพวกนี้ต้องบอกเลยเจ้าของบริษัทเขาอะเขาไม่ได้ขับเองหรอกรู้ก็รู้
อ่าฮะ
แต่คือ คนที่ดูแลรถคันนี้
ค่ะ
พนักงานประจำรถอะนึกออกป่ะ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ดูแลมาดีจริงๆใช่แล้ว
เขาดูแลดี พี่ว่าเขาเข้มงวด
อือฮึ
ดูออกเลยว่าเจ้านายเข้มงวด
ค่ะ
โอเคก่อนจะจบคลิปนะครับถ่ายเนี่ย ดูเลยล้อหลังนะครับกระบะนะครับไอตัว เขาเรียกว่าล้อ XCD ไอยาง XCD ครับก็คือ โหลดมันจะได้โหลดน้ำหนักเยอะกว่าปกติ
อ่าฮะ
นะ
ค่ะ
เรียกว่าสายบรรทุกเขารู้กันแล้วกัน
โอเค
เฮ้ยส้ม
จ้ะ
เดี๋ยวส้มอ่านเดี๋ยวพี่เดินหลบนะ
อ่า
เราบอกลูกค้าว่าแอร์หนาวๆพูดไปใครก็จะเชื่อวะถูกปะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
คนเรามันพูดอะไรมันก็พูดได้หมดอะ
ถูกต้อง
ถูกปะนี่ส้มเองเลื้อยไปไหนวะเลื้อย
จ้า
เลื้อยไปอีกเลื้อยไปอีก
อ่าได้
ลูกค้าค่อยๆดูนะครับ
ใกล้ๆเลยนะ
ลูกค้าค่อยๆดูนะครับ อันนี้น้องแอดมินแทบจะเลื้อยไปเลยครับ
เหลือยเหลือย นี่นะ
ลูกค้าเห็นน้ำทิ้งแอร์ไหม
นี
มอง่เห็นไหม
หลักฐานชัดเจน
ถ้ามองไม่เห็นเนี่ยปรับตั้งเป็นความคมชัดสูงสุดได้เลยครับ
ใช่แล้ว
นะนี่แหละเชื่อยังว่าแอร์หนาวอ่ะพูดแค่นี้พอแล้วกัน
จริง จริง
เมื่อกี้ลูกค้าเห็นน้ำแอร์เห็นเลยนะไอ้น้ำทิ้งแอร์
<laughs> ชัดแจ๋ว
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้นี่แหละครับหนาวแน่ครับ เอาละส้มได้เวลาหวานหวานสวีทสวีทแล้วส้มเอ้ย
ได้เลยถ้าลูกค้าชอบการรีวิวแบบชัดเจนและจริงใจแบบนี้นะคะ กดติดตามไว้นะคะช่องรถบ้านโลมาน้อยค่ะ
กราบขอบพระคุณครับขอเบอร์โทรอีกทีนะ081ครับ4850000ครับและน้องส้มครับ
094-335-7313 ค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ